นสไปเดอร์แมน โอ้โอมีหนึ่งนี่ตามเราจะตามพวกนายไปให้ตึงตึงโป๊ะโอ้โอมีคนอยู่เกาะเล็กโอ้ด้านล่างมี
ถามว่าผมอัดยังไง
เรากำลังจะจู่โจมพวกนายแล้วปุ่ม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 
ผมใช้เครื่อง อัดตัวเก่านะเพราะว่าเครื่องอัดตัวใหม่เนี่ย
โอ้เสียงเรือเต็มเลย
ก็คือไอ้ที่ผม
เขาออกต้องออกตรงตามประตู
ชอบใช้ตอนอัดตอนเปิดกล้องก็คือมันสามารถใช้ตอนเปิดกล้องได้
เดี๋ยวเราต้องถอยหลังเพื่อไปตั้งหลักกันหน่อยนะเพื่อนๆ
เออ ตอนเปิดกล้องก็ใช้อันนี้เพราะว่าแบบ
ดาว
คือมันไม่ใช่อะไรเว้ย
พนอสเตฟรี
อันเนี้ย มัน
อ้าวเรียบร้อยเลย ยังไม่หมดนายดาว
เว้ย มีแค่คนอัดเว้ย
นายดาวเอาวิ่งตรงๆวิ่งตรงๆอย่างนี้เราชอบอีรี โอ้สไปเดอร์แมนชอบค่ะมีอีกบ่งัดบอลล่างัดบอลล่าบักคำหน่อยขอเก็บของแป๊บนึง
การทำงานของมันได้
วัดบ่บักคำวัดบ่ น้อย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 
ได้
อันแน่
ไม่สามารถเลือกไมโครโฟนได้
First blood.
อันแน่
ไม่สามารถ
ผ่านสะพานมาแล้วอย่ายิงเด้อ
เปิด อะไรอะเปิดกล้องได้ก็ถือว่า
ปุ่ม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  แน่แน่แน่ ออกมาวัดไหมอุ้ยผมน่าจะกดค้างมาตะกี้ ตายแล้ว ปุ่ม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  นั่นแน่มันแน่ไม่ยิงด้วยเห็นหัวใสๆ
เดี๋ยว ใช่ไหม
ปุ่ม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 
Double kill.
อันนั้นแน่โอ้ยแม็กสองมีเผลอนะเรานั่นน่ะ
คลิปนี้ผมจะบอกเลยนะว่า
มียาหรือเปล่าเอายากับเราไหม ไม่น่าจะมีของแล้วนะ เราร้ายเราร้าย ถ้าเล็กๆไม่ชอบต้องจัดท่าใหญ่ๆให้
คือคลิปหน้าผมจะ
โอ้ยวิ่งกันเลยเหรอ อ้าวเรียบร้อยวิ่งตรงด้วยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
คนที่
งั้นเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะจ๊ะน้องๆทำไมเหมือนตัวโกงเลยอ่ะเพราะผมพูดแล้วมันดูเหมือนตัวโกงไงวะผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะเนี่ย
เป็นเด็ก อันนี้ก็ มี
เฮ้ยมันไปอยู่ที่ไหนกันหมดครับเนี่ย
แต่ผมไปนอนดึกนะ
ผมเริ่มจะไม่สบอารมณ์แล้วนะให้ซูเปอร์ฮีโร่อย่างเรามาตามหาตลอดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
First blood.
มันเป็นโรคเหรอ
ฮะ
คือมันเป็นอย่างนั้นคือมันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็กแล้วเว้ย
โง่
เออ
แน่ๆมีคนจริงๆด้วยใช้ใหญ่ขึ้นไปเลย
เวลานอนปกติของตอนเด็กรู้ไหม ตี 4 ตี 5
Double kill.
แน่บอกกันอยู่ตรงนั้นมีซ้ายด้วย
เป็นหมาค่ะ เป็นไงล่ะ
ซ้ำก่อนละ นะ ไม่ต้องเล่นหรอกดูเราเล่นดีกว่าพ่นใยไปแล้ว
Triple kill.
แอปที่ผมใช้อยู่
สวยแล้ว มันไม่เห็น ทำไมไม่เห็น
คือแยกหน้าจอ
เอ้ยถึงจะมีสไปเดอร์แมนแต่ไม่เคยมีเยื่อใยให้กับสไปเดอร์แมนก็ไม่ได้นะ
ก็ ที่ผมพูดนั่นแหละ
โอ้โห ตาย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 
ก็คือเราสามารถใช้คือทุก
โอ้เกือบตาย สไปเดอร์แมน ระเบิดแฟลชด้วย
ทดสอบ Google
เราจะฆ่าแฟนนายเพราะนายปาระเบิดแฟลชใส่เรา เฮ้
เราสามารถใช้แอปนี้ดู
นายเหลือตัวคนเดียวแล้วนายประชาชนคนธรรมดาเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่
ไปก่อนเพราะว่า บางทีแบบ เป็นแบบ แล้วแบบ
นายอยู่ไหนอ่ะ
เวลา
นายนิ่งนายฉลาดนายไม่ออกมา เราได้ยินเสียงนายอยู่หลังตึกเสร็จโจรเสร็จโจร
โรงเรียนยิ่งตั้งแต่
นายอยู่หลัง หลัง
รอโรงเรียน
หลัง
คือแบบต้องรอให้มีคนเข้าเราก็ใช้ YouTube
ไหนมาดูซิว่าอุปกรณ์ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมีอะไรบ้าง
ได้แล้วพ่อแม่เรา ให้เปลี่ยนจากบัญชี
ว้าว
Google
สไปเดอร์แมนไม่ค่อยมีตังค์อ่ะมี 4 เหรียญอ่ะ
เปลี่ยน มือถือไงมัน เปลี่ยนไม่ได้เพราะว่า
ซื้อของแต่งปืนได้แค่2
บัญชี
อันเองอ่ะ
แต่ของ ที่เรามันก็หายไปหมดนะเพราะว่ามัน
2 อันก็ได้ไม่เป็นไร2 อันก็2 อันไปต่อกันเลยครับผมสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนโอ้ มาแน่ มาแน่สไปเดอร์แมนครับช่วยด้วยตอนนี้มีเหตุก่อการร้ายเกิดขึ้นนะเราต้องการสไปเดอร์แมนเราต้องการฮีโร่ได้เลยเรามาถึงที่แล้วเราเจอผู้ก่อการร้ายแล้ว แตกหนึ่ง โอ้ผู้ก่อการร้ายเยอะมากโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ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  โอ้ขอโทษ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 โปรแกรมจ๋า
ที่มาไม่ใช่แต่
Double kill.
ช่วยสไปเดอร์แมนด้วยโอ้โห โอ้ยอย่าตามมาเลย โอ้ยอย่ามาดิ คนสวยคนสวยไม่เอาแล้วคนสวยหลังก็มี
ทุกคนอยากรู้ว่า
เอาว่ากันจะไปหลังเข้าไปก่อนนะ ขอโทษได้ไหมเราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ระเบิด นี่ไงระเบิดเหรอ เอา
เรียกว่า
Double kill.
เอาขอโทษได้เปล่าทำไงดีเนี่ยสไปเดอร์แมนกำลังจะแพ้แล้วมันจะอวสานแล้ว
ฮะ
โอ้ระเบิดด้วย รอโคโน่เหรอ โหเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเต็มด้านนอกเลยอุ้ยวางระเบิดไว้หน้าประตูด้วยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนย่า แตกหนึ่ง แตกสอง
โอเคเดี๋ยว
มีคนใจเย็นๆสไปเดอร์อู ไม่ได้ เอาชุบเพื่อนอย่างนั้นเลยเหรอ ไปแล้วเฮ้ย วงมันบีบแรง และในที่สุดสไปเดอร์แมนก็สามารถที่จะปกป้องเมืองนี้ได้อีกครั้งหนึ่ง
แหลกมาก
ตามมา
ปัญญาก็จะตายแล้ว
คือแบบ
เยี่ยมเลย
First blood.
เยี่ยมเลย
โอ้มีคนติดสลิงนายต้องยิงเราก่อน
ช่วยด้วย
เรียบร้อยเลยนายยิงเราก่อนนะ
ช่วยด้วย
เราจะไม่ทำใครก่อนเพื่อนนายอยู่ไหน
เยี่ยมเลย
นายต้องมีเพื่อนมาด้วยสินายจะมาคนเดียวได้ยังไง
ช่วยด้วย
โอ้โอเราเจอแล้ว
อุ้ยก็
Double kill.
เราเจอเพื่อนนายแล้วอยู่ด้านหน้านายเลย
แม่
โอ้ทำไมของนายเน่าจังเลยนะทำไมไม่มีของอะไรเลยอ่ะโอ้ด้านหลังมีหนึ่ง เรายิงไม่โดนนะให้ตายสิ เราต้องเอาด้านหน้าก่อน โอ้ก่อการร้ายวางระเบิด เอามาวัดกันเลยดีกว่านะ
ก็ดูเอาแล้วกัน ดูเอาแล้วกัน
ว้าย มีสวอนนิดนึงได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะนายจะต้องวิ่งเข้าเมืองสินะตัวภูเขาในเมืองก็น่าจะมีคนนายจะเอายังไงกับเราเอาดุ้ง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 
แป๊บหนึ่ง
เราจะยิงผ่านไหมนายอยู่ไหนในเมืองก็มี
โอเค
เอาแต่ ในเมืองล่ะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตอนนี้อะไรอยู่ทั้งหมด9คนนะครับผมและตอนนี้เราสังหารไปทั้งหมด15ตัวแล้ว โอ้โหมีคนก่อการร้ายอีกแล้ว โอ้ยืนนิ่งด้วย ชื่อตึงด้วยนะครับคนตะกี้เนี่ยเราน่าจะเก็บคนที่ตึงสำหรับแก๊งพวกนั้นไปเรียบร้อยแล้ว นี่เพื่อนเขาอ่ะ เห็นไหมครับว่าไอวอลเร็วมากเลยโอ้แก๊งนี้น่าจะเป็นแก๊งมาเฟียที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากเพราะว่าค่อนข้างที่จะจัดการลำบากนะเนี่ยเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปที่ airdrop กันดีกว่านะครับเพื่อนๆเพราะว่าวงเนี่ยเริ่มจะบีบเป็นวงสุดท้ายแล้วนะ
ไปดูมัน
คุณหมอมีคนวิ่ง
ไม่ต่างกันเลย
ยุ่งนะ โอ้ยคนนอกซิสเตอร์ฮริก ลอยเรียบเอ้ยเรียบร้อย เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้
ว่าพร้อม
วินาทีบีบหัวใจของซูเปอร์ฮีโร่ ลูตี้นี่เขาดันใหญ่เลย
ไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยอดเยี่ยมเลยแต่หวังว่า
โอ้ยด้านซ้ายมีตั้ง3ตัว
ความหมายว่า
แน่แน่ยิงแบบนี้เราชอบเลย ยืนยิงนิ่งๆนะ นี่ไง นี่ไง เราจะสวนพวกนายอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดพวกนายเจาะไอ้วอลเราอ่ะ อุ้ยไม่ตาย อู้เสียดาย ด้านหลังอยู่ไหนแล้วอะ เขาไม่เห็นสนใจเราเลยด้านหลังอ่ะ เขาไม่กล้ายิงกับเราหรือเปล่า
จะกลับไปดูคลิปนี้ในอีก 1 วิ วันดู
โอ้ยมีคนโอ้ยตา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 ยพ่อจ๋า